ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนคุยในเรื่องของการโกงนะการโกงของบริษัทนะครับแต่ก่อนจะไปพูดเรื่องการโกงนะครับแน่นอนว่าช่วงต้นรายการนี้ผมต้องแอบขายของนิดนึงนะครับตอนนี้ผมมีหนังสือชื่อว่ามนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำนะครับเป็นหนังสือความเรียงบันทึกประสบการณ์เกี่ยวกับการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าของผมนะครับใครสนใจอยากจะอุดหนุนอยากจะศึกษาเรื่องโรคซึมเศร้าหรือจะอ่านเป็นความรู้ความบันเทิงนะครับติดต่อได้ที่ เพจ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด Publishing นะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจลงทุนศาสตร์ก็ได้ดูที่โพสต์ปักหมุดนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับตอนนี้เป็นปกใหม่พิมพ์ที่สองนะครับก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับใครรู้สึกว่าฟัง PODCAST ได้ประโยชน์อยากจะสนับสนุนนะครับก็ซื้อหนังสือผมไปอ่านกันได้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการโกงเงินของผู้บริหารนะครับหรือวิธีการโกงเงินเอาเงินออกจากบริษัทนะครับอย่างนี้นะครับว่าเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานมากนะครับว่าเวลาที่หุ้นในกิจการต่างๆนะครับในตลาดหลักทรัพย์หรือในอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาทำธุรกิจเนี่ยหรือว่าบริษัทใดๆก็ตามนะครับที่เราไปเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยพอเราไม่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยนะครับผู้บริหารที่เขามีสิทธิ์ในการเซ็นอนุมัตินู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นผู้บริหารเฉยๆก็ได้นะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นถือหุ้นใหญ่ก็ได้จะผู้บริหารที่ถูกจ้างเข้ามาก็ได้นะครับเขาเนี่ยสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุได้คือสามารถดึงเงินออกไปจากบริษัทได้นะครับด้วยลักษณะการเหตุการณ์ต่างๆนะครับวิธีนี้ก็จะทำให้เงินเราหายไปนะครับคิดสภาพว่าเราเป็นเจ้าของเงินในบริษัทแล้วก็เงินในบริษัทก็ถูกยักยอกเอาออกไปนะครับแน่นอนว่าเราก็เกิดผลเสียกับตัวเองนะครับคราวนี้เนี่ยมันเวลาเจอในตลาดหุ้นนะครับหรือว่าในเจอในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าบริษัทก็จะมีเงินน้อยลงนะครับมีกำไรน้อยลงนะครับก็ส่งผลทำให้บริษัทที่ควรจะกำไรดีราคาหุ้นวิ่งดีๆเนี่ยก็ไม่วิ่งนะครับหรือว่าเงินที่ควรจะได้มาถึงเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ถูกผู้บริหารโกงออกไปนะครับการโกงที่คลาสสิกมีอะไรบ้างวิธีไหนที่ทำกันบ่อยทำเห็นได้บ่อยเห็นได้ชัดนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับขอยกตัวอย่างสามแบบหลักๆเนาะเพื่อความเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนมากจนเกินไปนะครับ แบบแรกคือการสร้างค่าใช้จ่ายปลอมหรือค่าใช้จ่ายผิดประเภทนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดในการเอาเงินออกจากบริษัทนะครับก็คือเอาค่าใช้จ่ายมาเบิกบริษัทเลยครับแล้วก็นำเงินนั้นอ่ะออกไปใช้อย่างอื่นนะครับหรือว่าสร้างค่าใช้จ่ายปลอมขึ้นมานะครับโดยทั่วไปเนี่ยค่าใช้จ่ายปลอมเนี่ยนะครับมันจะทำค่อนข้างยากเนื่องจากเวลาบริษัทโดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนนะครับ ใดๆก็ตามเนี่ยนะเขาจ่ายเงินให้ให้ใครก็ตามไปนะครับเช่นจ่ายเงินให้ตัวของเอ่อลูกค้านะครับเช่นจ่ายเงินให้กับเอ่อคู่ค้าพูดผิดซัพพลายเออร์อย่างเงี้ยมันก็ต้องจ่ายมันต้องมีบิลที่เป็น แวต นะภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับโดยทั่วไปนะหรือว่าถ้าเป็นบริษัทที่จ่ายเงินให้กับพนักงานนะครับหรือว่ารับจ้างที่มันไม่ได้มีชิ้นไม่ไม่ได้มีสินค้าเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยหลักฐานทางภาษีมันจะชัดเจนมากนะครับแล้วก็ปกติกรมสรรพากรเนี่ยหรือผู้สอบบัญชีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้สอบบัญชีนะเขาก็จะมีการสุ่มตรวจคู่ค้ากับสุ่มตรวจลูกค้าว่าเราได้เป็นลูกค้าของบริษัทนี้จริงหรือเปล่าเราได้เป็นคู่ค้าของบริษัทนี้จริงหรือเปล่านะครับทำให้การทำการโกงโดยการสร้างเรื่องไปซื้อของปลอมหรือว่าไปซื้อเปิดบิลปลอมแล้วเอาเงินออกไปใช้เนี่ยมันทำได้ยากแต่ถามว่าทำได้ไหมนะครับก็ทำได้แต่วิธีการที่ทำได้บ่อยกว่าและชัดกว่าก็คือวิธีในการ ซื้อสินทรัพย์ผิดประเภทหรือนำรายจ่ายที่ไม่ควรมาเบิกกับบริษัทมาเบิกกับบริษัทที่เห็นบ่อยมากๆคือการซื้อสินทรัพย์ เขาเรียกว่าอะไรนะซื้อสินทรัพย์ที่เป็นเหมือนผู้บริหารควรจะต้องจ่ายเองเช่นซื้อคอนโดให้ผู้บริหารอยู่ราคาแบบเป็นร้อยล้านก็เคยเจอมาแล้วนะในตลาดหุ้นนะครับหรือว่าซื้อรถราคาแพงๆแต่รถเนี่ยรถก็มีบ้างนะแต่รถเนี่ยจะถูกจำกัดจากกรมสรรพากรไว้ว่ารถผู้บริหารหักไปค่าใช้จ่ายได้ไม่เกินคันละเท่าไหร่มันจะดูโดดเด่นไปหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ที่เจอบ่อยๆก็คือซื้อสินทรัพย์หรือว่าไปปลูกออฟฟิศนะครับแล้วก็โอ้โหแพงเกินเหตุนะครับรู้ว่าทำเพื่อตอบสนองผู้บริหารเป็นหลักเลยอะนะบริษัทมีขนาดธุรกิจ มูลค่าแบบหลักพันล้านสร้างออฟฟิศเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยมันมันมากเกินไปหรือว่ามันทำเพื่อให้ผู้ผู้บริหารได้โชว์รวยผู้บริหารได้เข้าไปอยู่นะไปใช้ที่นี่เป็นบ้านนะครับเป็นแบบเบิกกับบริษัทก็จริงแต่จริงมันคือบ้านเขานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นวิธีการที่สำหรับผมก็เรียกว่าไม่โปร่งใสละกันนะครับบางทีมันก็มีเส้นเทาๆเนอะนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะถือว่าพวกนี้ไม่โปร่งใสควรหลีกเลี่ยงนะครับอันนี้อันที่หนึ่งก็คือ สร้างค่าใช้จ่ายปลอมหรือค่าใช้จ่ายผิดประเภทนะครับ แบบที่สองที่ผมว่าเจอเยอะที่สุดและเจอบ่อยที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการซื้อสินทรัพย์ แล้วมีเงินทอนเออการซื้อสินทรัพย์แล้วมีเงินทอนเช่นวันนี้เราอยากจะเอาเงินจะออกจากบริษัทสักร้อยล้านนะครับเราใช้ค่าใช้จ่ายอะไรที่จะมาเบิกแล้วมันไม่มีปัญหานี้ยากมากนะครับสิ่งที่เขานิยมทำที่สุดคือไปซื้อสินทรัพย์เออไปซื้อสินทรัพย์เช่นผมผู้บริหารนะผมก็ไปหานอมินีมาเจ้าหนึ่งอ่าแล้วก็สมมุติเราทำอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมเราก็ไปหาที่สักผืนนึงอาจจะถูกๆอะไรเงี้ยที่ผืนละล้านสองล้านเงี้ยเราก็มาขายให้บริษัทในราคาหนึ่งร้อยล้านบาทอย่างเงี้ยนะครับโอ้ยอย่างเงี้ยคือโกงง่ายมากเอาเงินออกจากบริษัทเนี่ยกำไร เงินหายไปเก้าสิบแปดล้านส่วนต่างนะครับแล้วก็อาจจะให้นอมินีสักล้านสองล้านเป็นค่าเสี่ยงภัยนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีส่วนหนึ่งที่ตัวนอมินีต้องไปจ่ายภาษีเนอะแต่ก็คือส่วนต่างที่เหลือโอนคืนเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ยโอนโอนคืนผู้บริหารเงี้ยก็ได้เงินกลับมาเยอะมากซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีที่ใช้บ่อยและใช้ง่ายมากนะครับดังนั้นบริษัทอันนี้รวมถึงการซื้อกิจการด้วยนะการซื้อกิจการก็ทำได้แบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราเคยเจอเคสที่บริษัทชื่อดังนะครับซื้อกิจการโรงแรมซื้อกิจการสิ่งพิมพ์นะในราคาที่แพงมากๆนะครับแล้วก็มีการขายสืบทอดกันหลายมือก่อนที่บริษัทจดทะเบียนจะเข้าไปซื้ออันเนี้ยก็พอจะทราบกันได้เลยว่ามีตังทอนแน่ๆนะครับดังนั้นต้องระวังนะครับแล้วก็เวลาปกติถ้ามีการซื้อกิจการหรือซื้อสินทรัพย์เนี่ยผู้สอบบัญชีเขาจะต้องตรวจสอบด้วยว่าว่าราคามันแพงเกินไปหรือเปล่าซึ่งอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณของนักลงทุนมากๆนะครับเพราะว่าบางกิจการเนี่ยมันซื้อในราคาแพงแต่มันดีจริงๆเอออันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่แหมยากนะสมมติอย่างวันนี้บริษัทเราเอาเงินไปซื้อบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทหนึ่งอ่ะไม่มีกำไรเลยอย่างเงี้ยไปสมมติไปซื้อมาอย่างเงี้ยมันก็ตอบได้ยากว่าอันนี้คือการไซฟอนเงินหรือเปล่าหรือว่าเขาเห็นโอกาสในการเติบโตของกิจการจริงๆหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องใช้ความสามารถในการอ่านเกมในการดูเองนะครับแล้วก็ต้องอ่านงบให้ละเอียดนะครับถ้าสินทรัพย์แพงสินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยตัวของผู้สอบบัญชีเขาจะบอกไว้ว่าเขามีเขาอะไรนะเขาอาจจะมีเงื่อนไขหรือในการแสดงความคิดเห็นใดๆว่าเขารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยไม่สามารถอาจจะมีข้อมูลไม่เพียงพอในการแสดงความคิดเห็นก็ได้หรือว่าเขารู้สึกว่ามันแพงจากราคาประเมินก็ได้ซึ่งเราต้องไปดูเองว่าไอ้ที่แพงกว่าราคาประเมินมันแพงระดับไหนแล้วเราลองประเมินมูลค่าเองซิว่าเราเป็นเจ้าของกิจการเราจะซื้อสินทรัพย์ที่ราคานี้หรือเปล่านะครับอันนี้เจอบ่อยมากคือการซื้อสินทรัพย์เนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันคือเรื่องของบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกันนะเช่นปล่อยกู้ให้บริษัทลูกไปใช้อ่ะบอกว่าลูกลูกบริษัทลูกไปทำกิจการจริงลูกไปทำอะไรไม่รู้หรอกนะปล่อยกู้ไปแล้วนะซึ่งบริษัทที่มีเครือธุรกิจเยอะมากๆเช่นมีบริษัทในเครือเป็นร้อยร้อยธุรกิจอย่างเงี้ยสมมติมีสักบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทปลอมอ่ะแล้วตั้งมาให้คุณให้บริษัทแม่เพิ่มทุนนะครับในการที่จะไป จะไปเขาเรียกว่าอะไรนะจะไปเอาเงินออกนะครับหรือไปเป็นคู่ค้าปลอมก็ได้นะครับเคยมีข่าวบริษัทแห่งหนึ่งนะก็จะซื้อสินทรัพย์จากบริษัทลูกของตัวเองเท่านั้นเพราะอีบริษัทลูกเนี่ยจะไปซื้อสินทรัพย์มาก่อนแล้วมาบวกเงินเพิ่มนะซึ่งอีบริษัทลูกเนี่ยผู้บริหารเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ถึงแม้ว่าบริษัทใหญ่จะถือหุ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงบอกว่านี่เป็นการทำธุรกิจในเครือแต่สุดท้ายแล้วกำไรมันเข้ากระเป๋าผู้บริหารเต็มๆอันนี้ก็เคยเจออยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะก็เคยเป็นประเด็นชื่อดังมาแล้วนะแต่คงเอ่ยไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องนะครับใครสนใจลองไปหาข้อมูลดูนะครับก็สุ่มเปิดงบเน่าๆบริษัทปั่นๆเจอเดี๋ยวก็เจอพวกนี้มันเป็นวิธีคลาสสิกที่อยู่ในตลาดหุ้นเดี๋ยวก็ชินนะครับเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็ มีหลายครั้งหลายคราวนะก็เป็นประสบการณ์นะครับว่าไอ้บริษัทร่วมเนี่ยถึงแม้ว่าเวลาทำรายการที่เกี่ยวข้องกันนะระหว่างบริษัทแม่บริษัทลูกนะเขาก็จะมีการบอกอยู่ในงบการเงินนะแต่บางบริษัทเขาก็เอานอมินีมาถือหรือว่าบางบริษัทก็มีการปิดบังบัญชีอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเป็นบริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์หมายถึงว่าบริษัทลูกอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบางทีมันแบบไซฟอนอะไรอะไรได้มหาศาลเลยเพราะว่าการตรวจสอบบัญชีมันไม่ได้หนักแน่นเหมือนกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีเวลาบริษัทลูกเพิ่มทุนบ่อยๆแล้วไม่ทำกำไรเลยเพิ่มทุนซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเพิ่มเป็นสัดส่วนสูงเมื่อเทียบกับบริษัทแม่อะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังเงินไหลออกนะครับก็เป็นวิธีการโกงที่สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงวิธีการโกงของผู้บริหารในการดึงเงินออกจากธุรกิจนะครับสามแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งคือการสร้างรายจ่ายปลอมแบบที่สองคือการซื้อสินทรัพย์แล้วมีเงินทอนแบบที่สามคือการทำธุรกิจระหว่างกันนะครับก็เป็นสามวิธีหลักเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาพูดถึงวิธีการ โกงแบบนำเงินเข้าไปในธุรกิจบ้างว่าที่เราเจอกันบ่อยๆมีแบบไหนบ้างนะครับตามกันได้เทปหน้าเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST